ทานก๋วยเตี๋ยวทานโจ๊กทานผัดไทยกันไปเรียบร้อยแล้วไปหากาแฟอร่อยอร่อยทานกันดีกว่า
อืม ดีครับ
ร้านกาแฟที่จะพาไปร้านนี้ไม่ธรรมดาเขาบอกว่ามันเป็นร้านกาแฟแบบฟรุ๊งฟริ๊งฟรุ๊งฟริ๊งขนาดไหนตามไปดูสิคะฟรุ้งฟริ้งไหมล่ะไปที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้ามาที่ร้านกาแฟ
อืม ฟุ้งฟิ้งเหรอ ครับ
มัชแอนด์มอร์คาเฟ่
อ๋อ
Yeah.
มัชแอนด์มอร์คาเฟ่
คือมัชแอนด์มอร์ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะก็คือแบบว่ามันเยอะเยอะเยอะ
อืม มาก
เอ
มาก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 
เออ ใช่มากๆมัชแล้วก็มอมากเลยนะ
อ
โอ้
คะร้านนี้ตั้งอยู่ที่ย่านสันติธรรมตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่คุณดูในร้านสิฟรุ๊งฟริ๊งขนาดไหนอะ
อุ๊ยตุ๊กตาเยอะแยะเลยค่ะหลากหลายสีสัน
ร้านนี้เขาบอกว่าฮอตฮิตในโลกโซเชียลมากนะคะเพราะว่าบรรยากาศตกแต่งสไตล์แบบเกาหลีมากเลยให้อารมณ์เหมือนแบบว่าเฮ้ยเราไปเชียงใหม่นะแต่ว่าเหมือนเราไปเที่ยวที่เกาหลีเลยแหละ
<laughs> ครับ
ด้านในเข้าไปร้องอู้ว้าวเยอะจังเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องอย่างนี้จริงๆเหรอ
จริง จริงตุ๊กตาไงคุณคุณ
เออ
เออเยอะจริงค่ะ
ดูสิ
อะใครที่ชอบแบบนี้เขาก็คงจะร้อง่ว้าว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 
ใช ว้าวหุยน่ารักมากเลยมีทั้งตุ๊กตาพอนั่นพอนี่อะไรเต็มไปหมดเลยคุณ
ครับ อ่าไม่มีโพนั่นครับมันมีแต่โพนี่
ค่ะตุ๊กตาลายมาเป็นครอบครัวอะไรแบบนี้เยอะมากมีน้องหมีน้องกระต่ายพี่บราวน์โอ้นี่พี่บราวน์มามีกัปตันอเมริกา
อา
โอ้พี่พี่บาวพี่บาวนี่
มีมินเนี่ยน
ค่ะ
ต้องมาจากใต้แน่เลย
พี่มาแล้วพี่บ่าว พี่บราวน์ อันนี้อยู่เชียงใหม่
อ๋อเหรอ
โอ้ยอันนั้นพี่บ่าว
<laughs> ก็บอกพี่บ่าวพี่บ่าว
พี่บ่าวพี่บ่าว
เออ
น่ารักมากๆนะคะถูกใจนะคนที่ชอบสายฟรุ๊งฟริ้งหรือว่าชอบตุ๊กตานี่
ครับ
เห็นไหมฟลามิงโก้ก็มา
อุ๊ย เป็นแบบเป็นขนมน่ารัก
ใช่
ๆ แบบของเล็ก
เออ
ๆ ก็มีนะคะ
น่ารักมากร้านเนี่ยอาจจะดูเล็กๆไปหน่อยนะคุณผู้ชมนะแต่บอกเลยว่าเข้าไปแล้วอบอุ่นมากเห็นไหมคะ
เฮ้ย
เนี่ยมีแบบหมวกเป็นม้าโพนี่ให้ใส่ด้วยน่ารักมากเลยนะคะมีความสุขแน่นอนถ้าคุณเข้าไปที่ร้านแห่งนี้นะ
ครับ
นักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายนะคะร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มไม่มีวันหยุดนะคะไปเที่ยวเล่นกันได้
โอ้ เออพี่คนนี้ดูฟรุ๊งฟริ๊งมากเลยนะครับ
ดูฟรุ๊งฟริ๊งไม่เข้ากับหน้าตาของคุณพี่เท่าไหร่
<laughs>
แต่ว่า
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
อ้าวคุณพี่เขาไปแล้วเขาชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมคนเรามันก็ชอบอะไรแบบน่ารักน่ารักได้คือ
เออ เออ
เออ
ไม่ใช่แค่ว่าของในร้านตกแต่งในร้านน่ารักเท่านั้นกาแฟในร้านเขาก็อร่อย
เออ แล้วมี
อืม
เออให้ลองไปทานในอาหารด้วยไม่ใช่เข้าไปถ่ายรูปแล้วเดินออก
หลากหลายเมนู ค่ะ
<laughs>
นะถึงแม้มันจะน่ารักขนาดไหนก็ไปหาอะไรแบบสบายๆก็คือ
คือ เราอยากให้ลองชิมดู
ค่ะ
เป็นเมนูคลายร้อนแหละคุณ
อืม
อืม
ลาเต้เย็นน่ะคลายร้อนได้แน่นอน
อ่ะ